ครับ อาเดี๋ยวปิดท้ายด้วยเจ้าภาพจงเจริญ
จ้า เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันนะครับ
อ่ะเดี๋ยวอีก
อ่ายังไม่ปิดยังไม่ปิด
สองหรือสามเพลงนี่แหละ
มาฟังบทเพลงฮักสาวเท่า
ไม่ เดี๋ยวหลวงพ่อจะหนีเข้ากุฏิก่อน
อ่า ฝากพี่ป๋องเตรียมมานะครับ
ฮักสาวเถ่าครับพี่น้องเนาะ
นักร้องนักร้องไทยเราไม่นิยมแล้วนี่มาจากฝั่งลาว
อ่าใช่จ้ะ
ถ้ามานานเนี่ยไม่
คนนี้คนนี้ร้องอย่างเดียวไม่ได้นะ
ไม่นั่งรถ นั่งรถมานานก็เวียนตัวเลยหดเลยแค่นี้
เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย ฟ้อนหน่อยฟ้อนหน่อย
เมื่อใจแข็งหาแฟนกับบ่มี มาเสียฟอร์มเฮายังหนุ่มสำนี อกหักอยู่ใส น้องใจเต็มที่ น้ำมาดินห่างจะมีคู่จ้า
อ่า
ชึบ พออีเนื้อคู่เจ้าอยู่แห่งคนใด คุณบ่ได้ไม่ไว้ก็บ่ได้ จะได้จดเนื้อ รถเนื้อเลือใจ หาแฟนก็ได้เลยเปลี่ยวใจนอนแม่ เชื่อ
อ๋อครับหมอลำปิดท้าย
เมืองบุญบันดาลได้พบหาสาวเฒ่า
อ่ะ ปิดท้ายเพลงสุดท้ายแล้ว
อายุเจ้าสี่สิบปลายไฟยังแหง งามสำเท่าสาวเจ้าปากแดงแดง
เอา
ยามน้องแก้มเสน่ห์แห่งแฟนใจ
อ่ะเชิญศิลปิน
สาวสำนีสี่สิบปีน้องยังคง
ขึ้นบนเวทีครับเพลงสุดท้ายแล้วปิดพิธีกรด้วย
หากได้พบน้องจะเป็นสาวขึ้นใหม่เจ้าคงจะงามโสภาเจ้าสาวใด บุญพลาอายถือใจฮักมากสาวเขา หากลืมมา ว่าอายจะไม่เอา คงสุขแสนแม้นได้เคียงคู่เจ้า โอวาสนา น้ำพายเขา ไว้หักสาวเท่าบ่ได้เจ้าคงอกแตกตา
หลงฮักสาวเท่าที่ละ
กำลังหิวเลยนะ กำลังหิวเลย
เอ๊ะ เอ๊ะ
ได้ข่าวว่านางรำไม่ใจดำ
เอาขอบคุณนางรำเจ้าถิ่นด้วยนะจ๊ะ
ไม่เอาอะไรมาฝากเลยเหรอ
มันดานได้พบผ่านสาวเฒ่า อายุเจ้าสี่สิบปลายไฟยังแหง งามสำเท่าสาวเจ้าปากแดงแดงยามน้องแก้มเสน่ห์แห่งใจ สาวสำนีสี่สิบปีน้องยังคง
อีหลีบอก
หากได้พบน้องมาเป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้าคงจะงามโสภากว่าสาวใด บุญพลาอายถูกใจฮักมากสาวเฒ่า
แม่แล้ว แม่กีฬา
อ่ะเดี๋ยวเชิญ
เชื่อ
หากลืมมา
เดี๋ยวเชิญเอ่อ
ว่าอายจะไม่เอา
พี่เบิ้ลขึ้นเป็นเวทีครับเพลงสุดท้ายแล้วเชิญเลย
สุขแสนแม้นได้เคียงคู่เจ้า โอวาสนา
ปล่อยปล่อยไป
น้องพายเขา ไว้หักสาวเฒ่าบ่ได้เจ้าคโอแก้วตา
เดี๋ยวเจ้าภาพจงเจริญปิดท้าย
หลงหักสาวเท่าเพชรเพชร
ขอบ คุณ
อาจารย์สองเลย
ขอบคุณสำหรับท่านที่มาร่วมทำบุญงานกฐินนะครับที่วัด น้อย
อ่ะสุดยอด
ขอบคุณครับ
นี่ครับก็จบ
ฟังเพลงสุดท้ายครับวันนี้
ครับผม
อารมณ์สนุกมาเวที
มาร่วมกันร่วมกันปิดท้ายรายการด้วยนะครับขอให้เจ้าภาพ
เจ้าภาพจงเจริญ ช่วยกัน
จงเจริญ
อาเชิญพี่สมคิดพี่ตุลศรี
ขอเชิญศิลปินด้วยนะครับ
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดทองให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ ไปมีเท่าไรมีเท่าไรก็มีเท่าไรไม่ต้องมองสักแดงสักบาทเอาหัวใจมาก็พอไม่ต้องรอว่าพอประกาศว่างานนี้ต้องฟรีแน่นอนให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดทองให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ รีบรีบเข้าไปรีบเข้าไปก็รีบเข้าไปให้มันครบทุกคนทุกทาง รีบหัวใจมาให้กันผูกหัวใจของกันและกันมีความสัมพันธ์ยืนยาวให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดทองให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญอ้าวโซโล่ หมดหรือยัง วันนี้มีน้ำเนี่ย มีน้ำเปล่าไหมน้ำเปล่าอ่ะ ได้ อ่ะเดี๋ยวใครจะไปร่วมถวายเงินด้วยกัน คนไทยด้วยกันผูกพันแน่นหนามาถึงเดือนไม่เคยถึงถิ่นมาต้องกินในกันสักมื้อ คนไทยด้วยกันผูกพันแน่นหนามาถึงเดือนไม่เคยถึงถิ่นมาต้องกินในกันสักแล ก็เมนกับยวนกับลาวมาบ้านเราอยากเรียนรู้อยาก รีบรีบเข้าไปรีบเข้าไปก็รีบเข้าไปให้มันครบทุกคนทุกทาง รีบหัวใจมาให้กันผูกหัวใจของกันและกันมีความสัมพันธ์ยืนยาวให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดทองให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญเจ้าภาพจงเจริญ คิดเงินให้ได้ทอง คิดทองให้ได้เงินได้ทองขอให้เจ้าภาพจงเจริญเจ้าภาพจงเจริญ คิดเงินให้ได้ทอง คิดทองให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ ใช่ โย ใช่ โย ใช่ โย ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
โอเค
ขอบคุณทุกท่านนะครับผม
โอ้โห
ฮะ จะรีบไป
ร้อย
กลับแล้ว
ไหนมาตั้งนานแล้ว
นะ
เอาไปเซเว่นขอให้เจอเซเว่น
มีนางนพมาศเป็นไง
เอ้าเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเชิญพี่น้องศิลปินของเรา
อ่า
ทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้
ครับ
ร่วมไปถวาย
กฐิน
กฐินกับพระอาจารย์ด้วยกัน
ครับ พระอาจารย์บอย
อ่า
ครับพระอาจารย์บอยครับ
อ่าครับผมขอบคุณไปยังพี่น้องๆสว่างแจ้ง
ครับผม ครับผม
สุดประเสริฐ
โอ้
ที่พร้อมที่ท่านที่ชมไลฟ์สดอยู่ด้วยใช่ไหม
ครับ ขอบคุณพี่ตุ้ย
พี่ตุ้ย
อ่า
ณิชาภา
แล้วก็
นิชาภา
ปาไหนปาไหนศิลปินทุกท่านเลย
มาไหนด้วย ครับขอบคุณพี่สาวผม
แล้วก็ขอบขอบคุณท่านด้วยครับผม
พี่สาว
อ่านี่เดิน
นอนนอนตีลังกาดูอยู่
<laughs> ก็ทุกท่านเลยที่ได้ร่วมทำบุญมากับอาจารย์เชิดชัยวัชราภรณ์
ขอบคุณพี่เตือนพี่จีนนะ
น่ารักทุกคนครับ
อ่า
แล้วก็ครอบครัวสว่างแจ้งทุกท่านเลยที่
ครับผม
นำมาให้มักเซียวหนุ่มนนทนัน
อ่า จ้า ครับ
แล้วก็พี่พรศักดิ์ด้วยครับ
เบิ้ลนะครับคุณก้าวเดิมพี่ไมตรี
น้องเบิ้ล อ่า
พี่พรศักดิ์ห้อง
สมเกียรติ
ครับ
ห้องนิรันดร์ก็มาร่วมงานด้วย
พี่นิร พี่นิรันดร์พี่อะไรนะ พี่อุดร สมคิดพี่ป่องสุรศรีพี่หน่อยพี่สงัด
เดี๋ยวตั้งท่าก่อน
พี่เรือนใจน้องเบียร์น้องกล้านะจ๊ะ
จ้า
แล้วก็ใครอีกหลายๆท่านเลย
ฮะ อุ้ยถ้าพูดไปนี่อาจจะไม่หมดนะ
ไม่หมด
เอารวมๆกันเลยสำหรับศิลปินที่มาวันนี้
รวมรวม ครับผม
นะครับบ้านคนรักลูกทุ่ง
น้องน้องอัดน้องอัดด้วย
น้องอัดไหนอ่ะ
อ่าเรื่องไหนโน่นอ่ะ
อ๋อน้องอัด
ลาลาน
นะพี่อัดเอาขอบคุณพี่อัดด้วยนะเออ
อ่า นี่ถ้าไม่ได้เขาไม่ได้ล้างน้ำแข็งนะ
ครับขอบคุณมากครับ
เหรอโอ้เอาเกิดชาติหน้าขอให้ร่มเย็นเป็นสุข
เออ อ่า ขอให้แข็งขอให้แข็ง
มี มี <laughs> เขาแข็งอยู่แล้ว
ไม่ไม่ที่ล้างน้ำแข็งเขามี
<laughs> ขอให้มีสิริอายุวันนะสุขภาละ
พลังไว้
ขอให้โชคดี
ไอ้อะไรนะเป็นลมโพลมใสอ่ะพูดดิ
ครับ
ไอ้พูดดิบนลมโพลมใสอะไร
อย่านึกนานอย่านึกนาน
เป็นลมโพลมใจครับผม
ตกลงใครใครยุเยอะกว่ากัน
แค่นี้ <laughs> โธ่อุตส่าห์ฟัง
มันไปอวยพรคนมีอายุก็บอกไปอายุอายุมั่นขวัญยืน
ครับขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะครับ
ครับ
โอเควันนี้ลำลากันเท่านี้
พวกคุณมากๆเลยนะ
ครับผม
พี่ๆ
ขอบคุณญาติญาติทุกและญาติแฟนเพลงทุกท่านนะครับ
ครับ ลืมลืมขอบคุณดีเจ
ดีเจทุกท่านเลย
คลื่นแปดสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้ายกทีมมาเลยโดยพี่เจ
อ่าพี่เจษเจษกีฬาพี่ปอ
นะ
อ่า
แล้วก็ดีเจน้ำเพชร
ชุดเลย
ดีเจลุงเพชรนะขอบคุณมากๆเลย
ปีนี้ครูขวัญไม่ได้มา
ครับ
ติดธุระนะ
อ่า
ขอขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งจากใจพวกเราทีมงานเชิดชัยวัชราภรณ์บ้านเราทุ่ง
ครับ
แฮปปี้สตาร์โชว์
ครับผม
แล้วก็ในห้างมักเสี่ยวด้วยวันนี้เป็น
ครับ
ครับผมครับผมแล้วก็
ตัวแทน
อ่า
พี่พรศักดิ์ด้วยครับ
อ่าพี่พี่พรพจน์
ครับ อ่า
แล้วก็ผู้จัดการด้วยนะคนสวย
ครับผม
วันนี้ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม
เราทำอะไรไม่ได้เราก็นั่งเป็นหูเป็นตานั่งอนุโมทนาไป ก็ได้บุญเช่นเดียวกัน เรามีโอกาสทำได้หลายอย่าง นะท่านเจ้าภาพต่างๆก็ นะ นั่งแถวหน้านะจะเป็นการดีที่สุดนะเพราะว่าลุกนั่งสะดวก นะลุกง่าย นะกลับที่เดิมก็ง่าย นะ เดินทางมาไกลก็ได้ บุญมากเดินทางมาลำบากก็ได้บุญหลาย เดินมาไกลๆก็ได้บุญหลาย